คนมีพรสวรรค์ในด้านการพูดเท่านั้นจึงจะเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดี ความจริงมีอยู่ว่า ทุกคนสามารถจะเรียนรู้ที่จะเป็นนักเจรจาได้ ส่วนคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักเจรจาโดยเฉพาะ คงมีน้อยมากๆ เรื่องที่สอง คนที่เป็นพนักงานขายถึงจะเป็นนักเจรจาที่ดี เพราะทำเป็นอาชีพอยู่แล้ว อันนี้ไม่จำเป็นครับ เพราะการขายกับการเจรจาต่อรองไม่ใช่เรื่องเดียวกันเสมอไป บางครั้งการขายไม่ต้องเจรจา และการเจรจาอาจไม่ต้องซื้อขายก็ได้ เรื่องที่สาม คนที่มีไหวพริบดีและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง จึงจะเป็นนักเจรจาที่ดี อันนี้ก็มีส่วนอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ความสำเร็จของการเจรจาส่วนใหญ่อยู่ที่การวางแผนอย่างรอบคอบต่างหาก เรื่องที่สี่ผู้ที่มีอำนาจมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่า จะเป็นผู้ชนะเสมอในการเจรจา ดังนั้นทักษะการเจรจาจึงไม่ช่วยอะไร อันนี้ไม่จริงเสมอไป เช่นครั้งที่เกิดภาวะเศรษฐกิจปี 40 เจ้าหนี้หลายๆราย มีอำนาจลดลงเพราะกลัวลูกหนี้ล้มละลาย เรื่องที่ 5 การเจรจาเป็นเรื่องของการใช้กลยุทธ์และเล่ห์เหลี่ยมเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการฝึกการเจรจาควรเน้นเรื่องของกลยุทธ์อย่างเดียว อันนี้ไม่ถูก เพราะตัวกลยุทธ์เป็นเพียงเครื่องมือชนิดหนึ่งเท่านั้น ยังมีเรื่องที่จำเป็นต้องเรียนรู้ เกี่ยวกับองค์ประกอบ กระบวนการและเทคนิคในการเจรจาอีกมาก
ไม่คุยกันครับ จะมอง
ท่านประธานคะนี่คุณวิเชียรจากบริษัท P&P ค่ะแล้วก็นี่ท่านประธานของบริษัทเราค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีรู้จักครับ
แล้วก็นี่คุณวิรันเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคครับชนะครับ
ครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นข้อมูลครับ จากการที่บริษัทของคุณได้แจ้งว่าต้องการแรงงานจำนวน300คนนะครับทางบริษัทของเราก็มีแรงงานเพียงพอและพร้อมให้บริการนะครับและแรงงานของเราทั้งหมดเป็นคนไทยและที่สำคัญนะครับแรงงานของเราเคยมีประสบการณ์การผลิตอะไหล่รถยนต์ให้แก่บริษัทโตโยต้าด้วยครับ
แล้วผมจะทราบได้ไงครับว่าแรงงานของคุณเนี่ยมีประสบการณ์แล้วจริง
ลองเปิดไปดูที่หน้า10ดูครับอันนี้จะเป็น
อืม
ใบคุณภาพนะครับที่โตโยต้าได้เซ็นให้กับบริษัทของเราครับ
อืมโอเคครับ
แล้วเรามาพูดถึงทางด้านราคานะครับผม อันนี้บริษัทของคุณต้องการจำนวน300คนใช่ไหมครับ ทางบริษัทของเราได้คิดคำนวณออกมาแล้วและคิดรวมอยู่ในส่วนลดไปเลยนะครับก็คือจะได้ในราคา350บาทต่อคนครับซึ่งผมคิดว่าราคานี้ไม่สูงเลยครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งขัน เพราะว่าทางบริษัทของเราได้มีการให้สวัสดิการและประกันสังคมให้แก่พนักงานด้วยครับ
ผมคิดว่าบริษัทคุณเนี่ยดีนะ มันถึงขาดอะไรไปอย่าง คุณไม่ได้มีความเห็นว่าไงครับ
ผมว่ามันขาดเรื่องราคาไปนะครับบอส
ผมก็คิดอย่างนั้นนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็น330 บาทต่อหัวเนี่ยทางบริษัทของคุณเนี่ยจะมีความเห็นว่ายังไงครับ
ถ้าเป็น330บาทใช่ไหมครับผมคิดว่าทางบริษัทของคุณน่ะจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทางด้านที่พักให้แก่พนักงานของเราครับ
อืมถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถ้างั้นผมขออนุญาตกลับไปพิจารณาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
เอา
ท่านประธานคะนี่คุณปิยพงศ์ตัวแทนจากบริษัท KG ค่ะแล้วก็นี่ท่านประธานบริษัทเราค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านคุณมิลันผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อค่ะ
สวัสดีครับคุณมิลัน สวัสดีครับ
โอเคเชิญนั่งครับผม
ครับ งั้นผมจะขอเริ่มชี้แจงรายละเอียดเลยแล้วกันนะครับ
เชิญครับ
นี่เป็นเอกสารครับ จากทางที่บริษัทของคุณได้แจ้งมานะครับต้องการแรงงานจำนวน300คนนะครับแต่ทางผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแรงงานของผมเนี่ยเป็น ชาวต่างด้าวนะครับและถูกต้องตามกฎหมายครับ ส่วนเรทของราคาของเรานะครับถ้าเป็นจำนวน100คนเนี่ยต่อหัวจะตก350บาทต่อคนต่อวันนะครับ แต่ถ้าทางบริษัทของคุณเนี่ย ให้จัดจ้างจำนวน200คนเนี่ย จะได้ส่วนลดจำนวน5%นะครับ แต่ในทางที่บริษัทของคุณเนี่ยได้แจ้งมาเป็นจำนวน300คนนะครับทางบริษัทของเราเนี่ยสามารถลดให้บริษัทของคุณเนี่ยได้ถึง10%นะครับตกต่อหัวแล้วจะประมาณ315บาทต่อหัวครับ
ผมคิดว่าราคามันยังสูงไปนะครับสำหรับ แรงงานต่างด้าว
แต่แรงงานของเราเนี่ยได้ผ่านงานมาแล้วนะครับแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ
ผมก็คิดว่ามันยังสูงไปอยู่ดีนะครับ สำหรับเรทราคาเนี่ยผมให้ประมาณ300บาทต่อวันครับ
แต่ราคา315บาทเนี่ยทางผมเนี่ยได้ให้โบนัสแก่พนักงานครับเป็นการสร้างแรงจูงใจทำให้ ผลิตสินค้าได้มากขึ้นนะครับ ผมว่าราคานี้เหมาะสมแล้ว
โอเคครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอพิจารณาอีกทีแล้วเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปครับ
อ๋อได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ